ทักษะการทำงาน ใครว่าคนเรียนเก่งจบเกียรตินิยมจะทำงานได้เก่งกว่าคนอื่นไปเสียหมด ในความเป็นจริงแล้ว ความรู้ทางวิชาการอย่างเดียวนั้นยังไม่เพียงพอสำหรับการประสบการณ์ความสำเร็จในการทำงาน มีทักษะอีกหลายอย่างที่เราควรมี ซึ่งไม่จำเป็นต้องรอให้เรียนจบก่อนแล้วค่อยฝึกฝน ทักษะการทำงานเหล่านี้นอกจากจะช่วยให้เรียนเก่งและทำงานได้ง่ายขึ้นแล้ว ยังช่วยเพิ่มคุณภาพให้ผลงานของเราได้อีกด้วย 1. ทักษะการสื่อสาร ในการทำงานเราจะต้องติดต่อกับผู้คนมากมาย ทั้งเพื่อนร่วมงาน เจ้านาย ลูกค้า ดังนั้นเราต้องมีความชัดเจน ตรงประเด็น และสามารถเลือกวิธีที่เหมาะสมกับผู้รับสารที่ต่างกันได้ 2. ทักษะการทำงานเป็นทีม ในที่ทำงานเราไม่สามารถอยู่โดดเดี่ยวได้ จะต้องมีหัวหน้า เพื่อนร่วมงาน และลูกน้อง ต่อให้เป็นงานความรับผิดชอบของเราคนเดียว ก็อาจจะต้องเพิ่มข้อมูลและความช่วยเหลือจากคนอื่นๆ ดังนั้นจึงต้องสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และสร้างความสัมพันธ์กับคนในทีมและแผนกอื่นๆด้วย 3. ทักษะการเจรจาต่อรอง การต่อรองนี้ไม่ได้เพื่อให้เราได้ในสิ่งที่ตนเองต้องการเพียงฝ่ายเดียว แต่ต้องสามารถโน้มน้าวผู้อื่นให้ก้าวเข้ามาสู่จุดที่เราและเขาได้ผลประโยชน์ร่วมกัน 4. ทักษะการนำเสนอในที่สาธารณะ คือการนำข้อมูลที่ได้ไปนำเสนอต่อหัวหน้าหรือลูกน้อง เพื่อให้ทำงานเป็นระบบและก้าวหน้าต่อไปครับ 5. ทักษะการแก้ปัญหา ปัญหาคือสิ่งที่คู่กับงานเป็นเรื่องธรรมดา อย่ากลัวเวลาที่ต้องเจอกับปัญหา ขอให้มองเป็นเรื่องความท้าทายและพัฒนาตัวเอง เราควรสามารถแก้ปัญหาทั้งเชิงวิเคราะห์และเชิงสร้างสรรค์ได้ดี ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไป และยิ่งผ่านการคิดปัญหามากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีทักษะมากขึ้นเท่านั้น 6. ความอดทนและการสร้างแรงจูงใจให้ตนเองเพื่อก้าวต่อไปได้แม้ในวันที่อยากหนีที่สุด 7. ทักษะความเป็นผู้นำ คือให้กำลังใจกับเพื่อนร่วมงาน และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนร่วมงาน นับเป็นคุณสมบัติของผู้นำทั้งสิ้น 8. ทักษะการบริหารเวลา เวลาในโลกของการทำงานไม่เคยหยุดนิ่ง ไม่มีพักเรียนและการปิดเทอม ทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หากปราศจากการบริหารเวลาที่ดี และต้องทำงานทุกอย่างอย่างเร่งรีบแล้ว ผลงานอาจจะเสร็จก็จริง แต่คงยากที่จะโดดเด่นกว่างานของพนักงานคนอื่น และที่ร้ายที่สุดก็คือ งานอาจจะกลายเป็นดินพอกหางหมูไปจนเรื่อยจนเกิดปัญหาตามมาในที่สุด 9. ทักษะความมั่นใจ ความมั่นใจจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะความมั่นใจจะช่วยให้ผลงานออกมาดี และมันจะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติก็ต่อเมื่อเรามีความรู้จริงในการทำงาน 10. ทักษะความสามารถด้านคอมพิวเตอร์ ในยุคปัจจุบันความสามารถทางคอมพิวเตอร์เป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องรู้ แต่ถ้าเราสามารถใช้โปรแกรมต่างๆ โดยเฉพาะ MS Office ได้ในระดับกลางถึงสูงแล้ว จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น ทำให้เราสามารถลงมือทำงานได้ทันที จะเห็นได้ว่าทักษะทั้ง 10 ที่กล่าวถึงไปนั้นไม่ใช่เรื่องยาก หรือเป็นเรื่องที่ไกลตัวเลย ทุกคนที่กำลังเรียนอยู่ก็สามารถฝึกฝนและเพิ่มพูนทักษะทั้งหมดได้ตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าจะผ่านการทักษะการทำกิจกรรม การทำงานพิเศษ หรือแม้กระทั่งทำงานกลุ่ม การนำเสนอของพวกผมก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ